เลยโอ้โห
โอ้ ครับของแท้ครับ
จับแม่มันสิเหีย
มันสิเหี้ยมันบ่เหี้ยนะครับ
มันสิหลุดมันสิหลุด
ผมกำลังที่เอาก็อย่าบึงดึงพวดเด้
บ่
แม่นครับอย่าพวด
อ๋อ
คือปล่อยให้ครับบ่เกี่ยวนี่เฮา ดึงขึ้นมา จุ่มน้ำในลูกพี่
เป็น ยังไงครับ เซียนครับพรานอีสานเซฟตี้ครับผม
มือนว่างบ่
เงินพยาบาลครับ เป็นเงินพยาบาล สวัสดีครับ มื้อนี้หนุ่มอีสานบ้านดอนกะ พา มาแก้มือครับผม กะใส่เบ็ดปลา นะครับผม นำทีมโดยอีสานเซฟตี้นะครับผม หรือว่าพรานดำ นะครับ กะใส่เหยื่อฮวกคือเก่านะครับผม กะแก้มือนะครับมือคลิปนั้นคลิปที่แล้วนะครับก็ได้อยู่แค่4ตัวนะครับผมเนี่ยมันก็ดิ้นอยู่เด้ดำ
นี่
มันก็ดิ้นอยู่
มาเบิ่งง่ายๆคนหากินแล้วบ่หากินง่ายมันนี่สิบอก นี่ หลังกันแท้มันสิแปลน แสดงว่าคนเคยมาหากินนี่
แม่นบ่
เห็นบ่ นี่ มันอาจสิ มีคนมาหากินนำเฮาก่อนหน้านี้ก็ได้
แม่นบ่
นี่เบิ่งง่ายๆนี่ มันสิมีฮอยง้างนี่เห็นบ่
รับรองว่ามื้อนี้บ่ผิดหวังครับเพราะว่า มากับ คนหากินเก่งนะครับพรานดำนะครับผม หรือว่าช่อง YouTube นะครับ อีสานเซฟตี้นะครับผมก็ฝาก
Wow.
กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องหนุ่มอีสานเซฟตี้นำด้วยครับผม อีสานเซฟตี้
มันหากินคนหากินหลายเนาะ
มื้อนี้ก็ หนุ่มอีสานบ้านดอนก็มาหากินนำกันนะครับผม
มันมีคนเคยมานะความหมาย มันก็ได้แสดงว่ามีคนมาหากินแล้ว
มื้อนี้สิคือบ่มื้อนี้
จ้า โอ้เบิ่งบ่ได้ครับมันอยู่ในน้ำ
อยู่ตรงมันเป็นตามีปลาเลยนะ
ครับมันย่างบ่ได้ครับ
แม่นบ่
แม่นมันสิอยู่ในหั้นล่ะ มันย่างบ่ได้
เฮาสิบ่ได้ไปซื้อปลาตลาดบ่มา
บ่ครับบ่ ได้บ่ได้ก็บ่เอา
โอ้นี่ก็เป็นตา โอ้ปลาบัวเนาะ
แม่นครับมันสิอยู่ในหั้นล่ะครับมันปลาอยู่ในหั้นล่ะ
เป็นตามีปลาเลย
ก่อนก็พอมีกินอยู่ เราต้องเบิ่งสภาพแสดงว่านี่มีคนย่าง
มีคนมาหากินคือกันกับเฮา
แม่นครับคือเฮานี่ล่ะ มีคนมาหากินคือเฮานี่ล่ะ
ให้สังเกตติดคันกันแท้ติถ้ามีฮอยยางสิเนี่ย
แม่นครับเบิ่งไปโลดหั่น
อ๋อ
แต่คันมีก็ดีคันเฮาได้มันก็ดี เพราะว่าต่างคนต่างหากินเนาะ
จำนวนเบ็ดนี่เฮาใส่จักหลัง
โอ้
30 เท่าใด
สำหรับผมนี่บ่ใส่หลายครับ ใส่น้อยๆ ก็พอ 30 ขึ้นหรือว่าเท่าใดก็พอแล้ว แต่เพราะว่าพอหยังที่เฮาบ่จำเป็นต้องใส่หลายครับ พอใส่ พอเพิ่นรู้ว่าหม่องนี้มีหรือบ่มี
อ๋อ
คันฮู้ว่าหม่องนี้ปุ๊บ
เฮาก็ย้าย
ย้ายไปใส่หม่องใหม่ครับ บ่ได้เสียเหงื่อ แล้วก็บ่ได้เสียเวลา
บ่เข้าไปใส่ตรงนั้นบ่
เข้าไปบ่ได้ครับ
นี่ย่างที่ยัง
โอ้ ได้ครับ <laughs> จัดให้ครับ แฮงจังครับบอก
คนใส่กับคนบ่ใส่
ได้ครับ ผมจัด
ไป ไป จัดให้ ไป จัดไป
ย่างๆ มานำเด้อ
<laughs> พุ้นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงเนาะ 6 โมงแลงบ่
ประมาณนี้แหละครับผม
พรานดำเพิ่นว่านะครับผม ช่วงเวลาพุ่มพูนี่ปลาสิกินดีว่าซั่นเพิ่นว่านะ ส่วนแลงส่วนงายปลากินดีเพิ่นว่า แต่สิแม่นความเพิ่นบ่บุ
ปลาคือคนนี่แหละครับ หิวข้าวหิวน้ำช่วงนี้แหละ
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีกอเหยื่อกันครับ กอตรงหางเนาะ
กกหาง
กกหางมัน ปึ๊บ นี่ บ่ถี่โพดบ่
สิบ่เบิด
<laughs> ก่อนใส่นี่ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นไปเนี่ย
ขอแล้วครับผม
ขอแล้วมา
ขอให้ได้อยู่ได้กิน
ขอให้ได้อยู่ได้กินนี่ครับ ขอปู่ขอ
ขอย่าเพิ่นเรียบร้อย
ขอปู่ขอย่า
ต้องบอกด้วยครับ นี่สำคัญครับ แต่ว่าแต่คนมันต้องใช้วิจารณญาณหรือใช้วิญญาณดู <laughs> ปากบ่ดีก็บ่ได้กินครับผม ประเพณีชาวบ้านบ้านเฮาเพิ่นถือมา ไฮ่นามีเจ้าของเจ้าของเบิด เพราะว่าเพิ่นเอา เป็นความเชื่อดอกเนาะ
แต่ว่าก็ขอเพิ่นแล้วล่ะ
ขอแล้ว ขอให้ได้อยู่ได้กิน
ขอให้ได้อยู่ได้กิน
ก็ดูเด้อบาดเนี่ย นี่ครับ เป็นน้ำขุ่นๆ
เอา เนาะ เอาขึ้นมาดู
จังหวะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ จักสิแม่น จักสิอยู่บ่อยู่
อ๋อ อยู่ อยู่ อยู่
อยู่ อยู่บ่ โอ้ อยู่ อยู่เลยครับผม อลังการ โอ้
เลย โอ้โห
ครับ ของแท้ครับ
จับแม่มันสิเหี่ย
มันสิเหี่ย มันบ่เหี่ยนะครับ
มันสิหลุด
โอ้โห อลังการเลย บ่ต่ำกว่า 5 ขีดครับผม
โอ้
อลังการงานสร้างอยู่ โอ้ แสดงว่าของแท้อยู่ครับ ของแท้อยู่ ปู่เพิ่นทานเฮาอยู่ <laughs> ครับเด้อ
เพิ่นก็ให้เฮาอยู่
จังอยู่ครับ เดี๋ยวเด้อ ผมหาหม่องก่อน โอ้ เกือบสิหลุดแล้วนะ
ดวงเดียวมันดวงน้อยอย่างว่าเนี่ย
เรียบร้อยครับ มาทัน
มาทัน มาทัน
บ่พลาด บ่พลาด
บ่พลาด บ่พลาด
โอ้โห โอ้ จังอยู่ครับ
โอ้ เหี่ยฮวกเห็นผลครับผม
เห็นผมเหี่ยฮวกเป็นเหี่ยสั้นดี เอ้า ก็ต่ำกว่า 4 ขีด ประมาณนี้แหละครับ 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด
เอาละ อีสานเซฟตี้โชว์ผลงาน
ปลาใหญ่นี่ดิ้นอยู่ตลอดเวลาครับ แต่ว่าปลาใหญ่นี่คันมีเสียงมีหยังมา แกสิมั่งตัว ตามสัญชาตญาณเนาะ
โอ้ เดี๋ยว
หมุนเบิดแล้วครับนี่
เหี่ยฮวก
มื้อก็ว่างบ่ครับ มื้อ
บ้านพยาบาลนำกัน
บ้านพยาบาล ทำงานครับผม
เป็นจังได๋แผนนี่คือปลาเขามุน
โอ้ย นี่นะครับ เบิ่งเนี่ย เบิ่งให้เนี่ย มาทานครับ
มาทาน มาทานกันนี่ โอ้
ปูย่าเพิ่นทานเนาะ
โอ้ย แค่นี้ครับผม เอา สำเนียง เบิ่งอยู่
แค่นี้มันได้การอยู่ครับ
อ๋อ
วิธีเอาก็อย่าบึงดึงพรวดเด้
บ่
แม่นครับ อย่าพรวด คือปล่อยครับ บ่เกี่ยวนี่เฮาดึงขึ้นมา นี่เบิดทางไปแล้วครับผม <laughs> มาทานสากล มาทานเนาะ โอ้ นี่บ่ครับที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้เนี่ย
น่าสิ
น่าจะเนาะ มื่นว่างบ่ครับ
ปลดใส่ของบ่ครับ
ปลดครับ เฮากำได้อยู่
บ่
แม่น คันมันคืออยู่น้ำขี้เกียจกัน อันกันแท้เมื่อกี้ก็บ่เสี่ยงแล้วครับ
อ๋อ นั่นแหละ เบ็ดมันดวงน้อย
บ่เกี่ยว
<laughs> ปลดยาก เอา แต้มที่สองมาแล้วครับผม โอ้
มาทาน
สุดยอดดีครับ พรานดำเพิ่น สุดยอด นี่ครับเพิ่นก็ว่าพรานดำ
เราอีกจักขวดน้อยนี่แฮงคุยครับ คนนี้ครับ
โอ้ย จับไปเพิ่นเนี่ยเป็นหยัง
โอ้ย ท่าน
นี่ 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 เบิ่งครับ แต้มสามครับ ปลาหยังครับ
จังหวะ
ปลาเข็งครับผม
นี่แหละครับ คันตัวน้อยมันสิดิ้นจังซี่แหละครับ
อ๋อ
มันสิ
ถ้าเป็นปลาน้อยมันสิ
แม่น มันสิให้เฮาได้ยินเลย นี่ครับ
โอ้ มันบ่น้อยนี่ ปลาเข็งใหญ่ขนาดนี้ นี่ก็ปลาเข็งใหญ่พุ่นเด้
แต้มสาม
แต้มสามครับผม ปลาเข็ง
ยังบ่เดิก ยังบ่เดิก ใส่เบ็ดต้องใจเย็นๆ เงี่ยดีๆ ทำเลดีๆ ถ้าอยากได้ปลาธรรมชาติเด้อครับ นี่แหละครับ ต้องคำนึงถึงจังซี่
มีสามแต้มนะครับผม มีปลาค่อใหญ่ ปลาค่อ โอ้ ก็ใหญ่ทั้งสองละ ตัวนี้ โอ้ ใหญ่อีหลีเนาะตัวนี้เนาะ สุดยอดเลย ปูยังปูเน่า ปูตาย
ปูยังครับ
ปูตายได้โดนตัวนี้ มัน
เป็นเหยื่อปลาไปเลย
ไป
ไป เข้าไป
จะรอเบิ่งอีกรอบครับ
อีกรอบอีกเนาะ
เออ บัดนี้
บ่จัก จังได้เห็น
เออ คือว่าซั่น
ไปเบิ่งคันเบ็ดซะกัน
เบิ่ง ใส่คันเบ็ด
อันนี้
ใส่
หมูจูคูติ เดี๋ยวเด้อ ผม ตี อันใดนะ อีหยังเป็นหยังนะ
บ่รู้คือกันนะ
เดี๋ยว
คืออีหยัง
คือบ่ดิ้น บ่ติง บ่คิง บ่ค้าง
กล้าเอามือล้วงบ่นี่
นี่ครับ นี่ เบิ่งคันเบ็ด ปอเด้อ แต่ว่าสวบแน่นอน เพราะว่าเห็นฮวกแล้ว นี่
ฮะ
เนี่ยมีแนวกินแน่นอน เพราะว่าฮวกมันซิดออก แต่ว่าบ่รู้ว่าอีหยัง
ปลาอีหยังกินวะ
แม่น นั่นน่ะ
โอ้
โอ้
ก็อย่าคั่วได้คั่วเอามือไปกินมึงไง กระเทียม
โอ้
อีหยังอะ
อีหยังวะ
ปลาไหลบ่
สายขึ้นมาพี่ ที่มันหลุดทุกอย่าว่าด้วย อุ้ย ของแท้ ของแท้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เห็นบ่ครับ นี่ นี่
ของแท้ ของแท้ อ๋อ เดี๋ยว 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 ปาก ปาก ของแท้ครับ ของแท้ครับ เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่
โอ้ มันสิหลุดดำ
เออ เดี๋ยว
มันสิหลุด
ของแท้ ของแท้ครับ เดี๋ยวเด้อ
มันสิหลุด เฮ้ย เฮ็ดจังได๋เอาน่ะ
เฝ้า เอาเฝ้าเด้อ เคลียร์ทางครับ เคลียร์ทางก่อน เคลียร์ทางก่อน เพราะว่าเคลียร์หม่องนั้นมันพันกัน เคลียร์ทางหม่องมันพันกัน ของแท้ครับ ของแท้ เห็นแล้วว่าเป็นของแท้แล้วครับ เอาปากของมาวะนะ เอาปาก เอาของมา อย่าฟ้าวให้มันหลุดจากน้ำ โอ้ย ตัวอื่นจะออก เดี๋ยว
แต้มที่สี่ครับ แต้มที่สี่
แต้มที่สี่
โอ้ย
เฝ้าเด้อ หัวหน้า เฝ้า เคลียร์ทางดึงกัน จะเบิ่ง โอ้ ได้ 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 เอา อย่าฟ้าวไปตวงมันหลายนะ เคลียร์ทางก่อน ให้มันอยู่ในน้ำหั่นล่ะ คันขลาดดึงนี่ขาด
แม่นบ่
แม่น
โอ้
คันขลาดนี่ดึงขาด ขาดแน่นอน บ่ขาด เบ็ดก็ขาดออกจากปลา เคลียร์ทางครับ
ต้องเคลียร์ทางก่อน
แม่น ต้องเคลียร์คุ้มหกๆ นี่ซะก่อนนะ ขาดแน่นอนครับ เนี่ย <laughs> คันขลาดดึงนี่ เห็นบ่คันสนมัน แต่นี่ก็เสี่ยงเติบนี่ นี่ก็คือเสี่ยงเติบนี่
โอ้สิบ่หลุดก็มาเนาะ
อย่าฟ้าวพวกนี้ใจเย็น
ใส่หัวมัน
มันอยู่ได้ใหม่พร้อมดิหนุ่มบ่ธรรม้ดาเด้
โอ
มันกล่องใหม่พร้อมนะ เดี๋ยวเด้อครับ มันก่อใหม่พร้อมครับ ผมสิรวบรัดตัดตอนรถ
จับมันก่อน
จับเลย เพราะมันเมื่อยแล้วล่ะ
อยู่บ่
มันเมื่อยแล้ว
เอาให้จังได๋บัดนี้
อันถอด ดึงไม่ออก นี่นะครับ
โอ้เอา
ดึง มาทัน
โอ้ โอ้บ่ได้ บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา
มาทานครับ
โอ้ ไฟผมก็หมดละ เดี๋ยว
ถอดออกมา
โอ้
เปิดหัวหน้า
แต้มสีครับแต้มสี
แต้มสี
เอาเปิดจังได๋ล่ะ
นั่นละ
โอ้
เสบิง
เกือบมันมาบอกว่าใส่ข้าง้ในเนาะ
โอ เกือบแม่นบ่บวก 6 10ก็มากินอยู่เนาะ
ได้ผลอีหลีครับ
ได้ผลครับได้ผล
เมียหัวกลม
มาทานเลยนะ โอ้ขันเขาแคบบางทียากอยู่
แม่นบ่
แมน
บ่มีหลุด
<laughs> หลุด เขาแคมปากมัน นี่ ขากระไตแข็งมัน
อ๋อ
หลุดยากว่าซั่นเถาไป คันกอว่างนี่ซีกเนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอด เตรียมซีครับ
โอ้แต่แกก็ยังออกง่ายอยู่แคมทึ่ง นะ นั่นครับอันหนึ่งห้องอยู่ทึ่งฟ้าพุ่นครับเดี๋ยว ปิดหัวหน้า
โอ้ย
จังเบือ
โอ้ยฝากก่อน
เอาเนี่ยมันยังโอ้ยดู
โอ้โห ยังน้อยกว่าตัวแรกอยู่
แม่นบ่
แต่กับพอฝัดพอเวียงครับ โอ้โหแต้มซี
ธรรมดา
ใส่มังเก้าอีกบ่บัดนี้
โอ้ยมันก็ล่ะ
อ๋อ
มันยางบ่ได้เนาะ เอาเบิ่งครับเบิ่งเอาอย่างเนาะ
โอ้โหอหย่างเนาะบัดนี้โอ้ยไอช่อนอีกแล้วครับผม ไอช่อนอีกแล้ว โอ้เงียหัวมันดีจังซี่บ่
ครับหมวกหนุ่มอีสานบ้านดอนเลยครับนี่
โอ้ โห สนใจก็มาได้นะครับฮวกหนุ่มอีสานบ้านดอนนะครับผม
สนใจ
โอ้
โอ้เกือบถอน
โหเกือบหลุดมันโอ้นี่ครับ
เกือบบ่เกือบถอน คันเข้าตาบ่เป็นหยัง
โอ้ โอ้โห
มาทาน
แต้มที่5ครับผม
เต็มที่ห้า เปิดดูพี่
อ๋อสุดยอด
เอ้าหงายท้องโอ้ย
บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา
เป็นจั่งใดเจอช่องอีสานเซฟตี้ จุ่มน้ำในลูก
เป็นจั่งใดครับ เซียนครับ พรานอีสานเซฟตี้ครับผม
มื้อว่างบ่
เฮือนพยาบาลครับ เป็นเฮือนพยาบาล
โอ้ มาเบิ่งครับบัดนี้ เข่ง
แม่นมันเข่งติงเลย แต้มที่ 6 เฮาสิได้บ่นี่
จังหวะ
เข่งติงครับ
คือเข่งอยู่ ส่งเข่งอยู่เลยครับผม โอ้ คืออยู่ครับ คืออยู่ เบิ่งว่ามันของหยังบ่ บ่ฉะนั้นแล้วมันก็สิเห็นแต่ดากมัน
โอ้ย
โอ้ย สุดยอดครับ กินเลิก กินเลิก
อันนี้แต้มที่ 6 เนาะ
กินเลิก
โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ 6 แต้มแล้วครับผม หนุ่มอีสานเซฟตี้กับหนุ่มอีสานบ้านดอนนะครับ มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินหาปลาครับ ใส่เบ็ดฮวก โอ้ย ครับผม ผลงานครับผม พี่น้องครับ 6 แต้มครับ ปลาค่อห้านะครับผม แล้วก็ปลาเข็งหนึ่ง คักแท้ คักแท้ อุ้ย เกินไปไหม <laughs> โอ้ หนักของจริงครับ ประมาณโลนึงนะครับเนี่ย บ่ธรรมดา ครับผม ก็คืนนี้ก็ได้ 6 แต้มนะครับผม ปลาช่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์นำนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ หนุ่มอีสานบ้านดอนและช่องอีสานเซฟตี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ